สวัสดีครับพี่น้องครับ อาหารเที่ยงมื้อนี้ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ให้เป็ดสองตัวครับผม อ่าบ่แม่นหลังห้านครับ กินได้ครับ
ใส่ใส่ใส่
อ่าบ่พ้นมือ
ยอดมอนนี่
คุณโจ้ครับ คุณโจ้รับผิดชอบ
ต้นหมอนนะ แมน
โจ้ใบอหย่างวะเนี่ย ใบอหย่าง
สมุนไพร
มันก็เป็นแห้งๆแห้ง
มันนี่เลยแห้งเลยครับสมุนไพรแห้ง
แซ่บเจ้
แม่นครับใส่ต้มเด้อ
ต้องเคยใช่ไหมต้องถามน้องเคย ผมมัน
แม่บอก
ฮะ
บอกว่าแซ่บมันยุ่มใส่ยุ่มใส่
มีตัวเนี่ย มีครับอยู่เนี่ยสิ
สามัคคีคือพลัง
บ่ต้องหมุนหลายเนาะเพราะแล้วเนี่ยต้นน่ะ
เดี๋ยวไม่เยอะ
ใครกินแล้วใครกินแล้วมาแม่มาแม่ไอ้ที่เซ็ต มาแม่เพิ่นไปเลยเพิ่นใครกินเลย
หน้าตาว่าเป็นตาเฮ็ดกับเขาวได้นะหมอเนี่ยเนาะ
แต่ก่อนผู้ใดเฮ็ดกับข้าวให้เจ้ากิน
แม่นบอกว่า
บ้า
เมากูจำไม่ได้
งานคอนเสิร์ตอ่ะ เจ้าผู้ใดเป็นคนเฮ็ดกับข้าวอ่ะ
เออ
ทุกมื้ออ่ะ
ผู้ใดปะผู้ใดเนี่ย
โอ้น้องไตเติ้ลนี่ด้วย
ไอเดียก็มีโต้นะ
พอละเดี๋ยวมันกินนั่น
ก็
มุนหมด
ก็ ก็
พอละกินข้าวแล้วครับกะที พาน้อง ไปเปิ้นไปเล่นน้ำทะเลครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันเห็นแต่ยามมื้อเว้นมันเห็นบ่คักเออมันเห็นแต่ยามมื้อคืนมันเห็นบ่คัก
เดี๋ยวเอานี่ออก
น้ำสายอยู่เส
นี่นี่ครับ คล้องอยู่นี่ครับผม
อ๋อ มีมีมีป่าบ่
นี่ครับผม
เอ้าหูที่เอาแห่มาน้ำเนาะ
โอ้
โอ้ยอย่าอย่าอ่อนอย่าอ่อน
มือ
อาจารย์หนุ่ยสอนวิชาว่ะ
อ่อน ออกยัง
เอาไปครับ
กระเทียมคือบ่สอนน้องไอ้เบิดแน่วิชากินจังใด ว่าจะบ่หนุนล่อหนุนหยังแม่เบิ่งอ้ายเป็นตัวอย่างนี่คือบ่บอก
ล่อไว้ตลอดนะครับ
อ่อนรอ
เดี๋ยว ตับดีแตกดีแตกได้เลย
โอ้ยไปวุ่นวายอย่างกับมันหรอบ่เด็
โอ้เข้าออกว่าเจ้าไปเรียนต่อ
อ๋อบักนาวแม่หลายกว่าตลาดวะ พอเป็ดท่าดีเดียว
งั้นครับ
โจ้ฮอทำนี่ครับ
ก็หมุนมาสามารถเอาขึ้นมาไปเลยตะไคร้ใบมะกรูดทิ้งลงไปเลย แต่ลาบให้ไอ้คิดลาบเอาได้คุณลาบ
อากาศ
หอมแดง
อาการนกขุมเนี่ย
ปิ้ง
ขนาดลาบ
เสียบไม้ปิ้งพริกเสียบไม้ปิ้ง หอมเสียบไม้ปิ้ง ตะไคร้ปิ้ง ใบมะกรูดปิ้ง
ใส่ใส่ต้ม
โอ้ยใส่ต้มเอาปิ้งเดียว
กับยันเลย
แยกไปเลย
เอาใส่ต้มมันมา
งั้นงั้นปิ้ง
เส้นจับนั่งคอแข็งเลยน่ะ
เดี๋ยวต้มผมไปต้ม
นี่ไม่กวาดข้าวเผาอ่ะนี่เลย
แตก
ตะไคร้ก็ได้ตะไคร้
ตะไคร้ใบมะกรูด
อันนี้อันนี้สับเลยนะอันนี้ต้มนะพอ
โอ้รอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ขั้นตอนในการเฮ็ดก่อนครับ
โค้งนี่สับต้มแล้วนะ
หามีได้ไหม
มีโต้ว่ามีอ่ะ จ้อจ้อมีโต้ไหมนะ มาสับ
ไม่ทำนะครับ
ต้ม เออ ปวดกันไปล่าง
โอ้
เฉพาะบักเต้กับบักบอสสองคนมันก็กินเบิดแล้วตัวนึงอ่ะ
ไม่
เอาฝากเอาอีกตัวนึงเอา
เออนี่ตัวนึงโอ้เอา
เฮ็ดตามตัวกันที่บ่อิ่มอยู่เนี่ย
เอาแต่หางกับพ่อน่ะ
เนี่ยก้อยอันเนี้ยมันเนี่ย
ไปหา
ปลอมอ่ะ
ก้อยหาง
คือปลอมเนี่ย
เพื่อนฉีกกระป๋อมเนี่ย สารคามบ้านไอ้บ้านเท่นเขาเอิ้นฉีกกระป๋อมจริง
บ่บ่บ่ครับได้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 
ที่อย่างว่าซื้อภาษาอังกฤษมันไหม ฮะฮะตั้งแต่เต้น
เขากูเกิลนะครับ
เรากูเพื่อนมันดิ
จ้อจ้อต้มอยู่ไหน อันนี้ให้ต้มมัน
ล้างไงเอาไปล้างก่อนเช็ด
ไปต้ม
ไปล้างก่อนตัวเนาะเอาคุ้มไปล้างเลย
มันก็ถึง
บีแตกวะ
ล้างเอาไปล้างก่อน
มีแตกด้วย
ดีแตกอันนึง
เนี่ยทีหลังมึงเหรอ
กัดนี่ตั้งไหนบุ
ดีแตกล่างเฝ้าล่างไว้ผมนี่
บีเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใส่กันบีมันแตก
เนี่ยเขาในยานเขาว่าอะไรเขา
บีมันอยู่กับตับอ่ะ บีมันแตกใช่
โอ้ยทำเออ คุมไปลาบได้เขาเฮ็ดบ่เป็นเนี่ยเขาต้มเป็นได้เนี่ย บ่เฮ็ด
รับเป็ดเป็น
ลาบเป็ดเป็นบ่ ไอ้หมักบ่อยู่ไอ้หมักออกไปลาบข้าว อ่ะอ่ะ หน้าตาก็นี่เห็นทะเลเป็นยังไง เห็นหน้าตาได้สักนี่เดียวเดี๋ยว
ไปทะเลป่ะครับ
เนี่ยต้องไป มันบ่เคยเห็นทะเลครับ แค่แรกในชีวิตต้อง ปิดตาปิดหน้าเออ เมื่อคืนนี้มันอาจจะนึกภาพบอกว่าเห็นหน้ามันละเป็นก้อนคุลูคุลูกิ้งมากิ้งมาแต่มันไปเห็นยังไม่เว้น มันนี่
บอกแล้ว
มันนี่ยิ่งกว่าที่มึงคิดไปอีก ไอ้ที่เราเห็นในโทรทัศน์อ่ะ เมื่อคืนนี่เนี่ยกัน
แต่ว่าต้องไปชิมเด้ว่าเข้มแม่นดีว่าลูกมันเข้มน้ำทะเลหรอ
เออเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ลงไปเรียน
ไม่เข้ม
ชีกากชีเกิกสั่งครั้งสั่งเคิงคุณเนี่ยไปมัน
ไม่ดีเลยน้ำทะเลคุณอะไรเข้มแม่นหรอ
ห่างกันไปอยู่เลย
เนี่ย
เอาขึ้น
เนี่ยเมือง
สามอยู่ยุบ
เนี่ยเนี่ย
ทะเลน้ำจืดแม่น
น้ำทะเลกัดอะถ้าคนแพ้ไม่เห็นบ่เนี่ย เนี่ย
ขาดออกมาเลย
ดำเนี่ยมันแพ้
ไม่ใช่ละ
มันไม่
ตลกอะ
มันจะ
บ่ ไอเจ็ดขอมีโต้นะ
ครับผมนี่นี่น้ำเย็นเนี่ยผมใส่ไว้ละเย็น
เอ๊ะเมืองทานอนน้องมึงตาหัก
น้ำไป น้ำเรานี่เด้เราเว้ย
โอ้ย
มามาเอา
นอนให้กำลังใจไอ้
นี่
เอาต้มโจ๊ก
บ่หัดบ่มาหัดฟักหัดนั่นหัดนี่เนี่ย
ยังมันเบิดเลย
เนี่ย
โจกโจกมันในหลัง
อ่าได้ลูกได้เมียไปเฮ็ดจังได เออโอ้เต้ๆเอาแท้ไหม
พี่ซับแล้วนะ
<laughs>
โอ้ มันมันตอนคือหยัง
นั่นล่ะคนได้ลูกซี่ลูกหาก็เฮ็ดจังซั่นล่ะลูกก็หลายเฮ็ดลูกลวก
เพื่อเพื่ออนาคตตอนยังไง
เพื่ออนาคตไง นี่ใส่เกี่ยวนี่ให้เจ้ากินดึกเหมือนเกี่ยวนี่
เอ๊ะ
มันบ่มีมีด
หนังเนี่ย
ลวกคนไฟซอย
ใส่อยู่ของ
มันก็ข้างมันข้างน้ำเรามันเด็ก
บ่อน้ำต้มบ่เอาลวกก่อน บ่ ไอ้นุ้ยเดี๋ยวลวกก่อน
อ๋อกินลวกกันแล้วนะ
เดี๋ยวน้ำเนี่ยไม่เหลือ
เบิ่งเมนูออกมาได้เป็นยังไงพี่น้องรอชมครับ รอติดตามตอนต่อไป
ละเอียดพอดีคอ
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับ
มันสับไม่ขาดแล้วทีเดียวนะ
ผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ